สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอนุทินครับท่านก็ได้ติดอันดับนะครับท่านผู้ชมโพลครับท่านโพลได้ไปสำรวจนะเนี่ยประชากรนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเนี่ยเป็นคนอีสานนะครับท่านคนอีสานครับท่านโพลมันบอกมาแบบนี้นะเนี่ยว่าหนุนอนุทินกี่คนจ๊ะแม่จากการสำรวจนะเนี่ยประมาณ 2,000 คนนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็ออกมาทัวร์ลงนะเนี่ยโพลไปสำรวจที่ไหนวะเราไม่ได้รับแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปสำรวจมาครับท่านเฮ้ยกี่ตัวอย่างวะประมาณ 2,000 นะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งนั่นเนี่ยยังหาคนที่จะเหมาะสมเป็นนายกไม่ได้หลังจากโพลครับท่านแหมตอนนี้คนที่เรานึกออกนะครับท่านผู้ชมที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกนะเนี่ยมีชื่อเกือบทุกคนนะครับท่านผู้ชมยันพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านแบ่งปันกันไปนะเนี่ยเท้งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพรรคประชาชนครับท่านโดนอนุทินเบียดนำไปเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากอันดับหนึ่งยังหาคนที่จะให้เป็นนายกเนี่ยเหมาะสมยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมอนุทินล่ะจ๊ะอนุทินมาเป็นอันดับ2ขึ้นนำนะเนี่ยหลังจากโพลครับท่านไปทำนะเนี่ยอ้างว่าเป็นคนอีสานเชียร์เป็นนายกอนุทินขึ้นนำพรรคประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งเท้งก็เป็นรองอนุทินอยู่อันดับ3นะครับท่านผู้ชมลดหลั่นกันไปครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยครั้งที่แล้วมาแล้วทีหนึ่งว่าให้โพลเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเลือกตั้งวันนี้ชนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งพรุ่งนี้ก็ชนะพรุ่งนี้เลยครับท่านก็หนักหนานะครับท่านผู้ชมที่เชียงรายครับท่านว่ากันไปนะเนี่ยขณะเดียวกันเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังได้หัวหน้าใหม่รอคุยพรรคประชาชนนะเนี่ยแดงรอคุยส้มครับท่านร่วมยื่นซักฟอกนะเนี่ยแน่จริงว่าให้ต้องมายื่นซักฟอกรัฐบาลอะไรประมาณนี้ตอนนี้ไล่เก็บข้อมูลรัฐมนตรีสีเทาอยู่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยจะเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็เป็นที่ถามไทยนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าอนุทินก็ออกมาขอโทษชาวบ้านชาวช่องอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม ครั้งก่อนเนี่ยพลาดไปว่าเฮ้ยลืมเติมนะเนี่ยที่บอกไทยลุกเขมรเขมรก็เคยลุกไทยอะไรประมาณนี้ลืมเติมคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมออกมาขอโทษประชาชนอีกครั้งครับท่านน้อมรับนะเนี่ยบกพร่องสื่อสารวอนว่าเฮ้ยให้อภัยได้ไหมอะไรประมาณนี้ให้อภัยได้ไหมแล้วได้ไหมจ๊ะได้เลยนะครับท่านผู้ชมเขาคนนี้ก็ต้องออกมาเลยมาแล้วจ้าได้ไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆไหมมาแล้วครับท่านไหมสิริกัญญานะเนี่ยโผเดือดไว้เฮ้ยให้คะแนนอนุทินผ่านนะเนี่ยเก่งมากสุดยอดชมนายกครับท่านทำงานหน้าที่นะเนี่ยเฮ้ยสมบูรณ์แบบเวทีเอเปกนะครับท่านผู้ชมหาใครเหมาะสมกว่านี้เป็นไม่มีนะครับท่านผู้ชมเหมาะสมไหมไม่รู้แต่ไหมโผล่มาบอกว่าอนุทินทำหน้าที่ที่ประชุมอะไรวะเนี่ยเอเปกใช่ไหมวะ ครูไหมให้คะแนนผ่านชมนายกนะเนี่ยทำหน้าที่สมบูรณ์บนเวทีเอเปกนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เราก็เลือกมาเองนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลเสียงข้างน้อยอนุทินนะเนี่ยโหวตยกมือขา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 ครับค่ะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโหวตอนุทินครับโหวตอนุทินค่ะประสานเสียงกันเจ๊แจ้วครบถ้วนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องออกมาครับท่านอ้าวหมออ้ำอิราวัตเป็นอย่างไรบ้างเลือกก้าวไกลได้อนุทินเลือกพรรคประชาชนได้นายกเสียงข้างน้อยหลักการไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้นาทีนี้เหลือแค่มะละกอกล้วยส้มโอยแหมเขาก็แม่ออกมาชื่นชม ไหมสิริกัญญาหลังจากเงียบหายไปนานนะครับท่านผู้ชมคนก็แห่ถามไถ่ว่าเฮ้ยไปอยู่ตรงไหนมาเขาออกมาพร้อมกับคำชมอนุทินด้วยนะครับท่านผู้ชมเล่นกันเป็นทีมหรือเปล่าวะคนสองคนออกมาซัดครับท่านให้โยงไปถึงธรรมนัสนะเนี่ยอันนี้ก็เฮ้ยออกมาเป็นอย่างไรบ้างจ้ามันต้องมีชมบ้างสิว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขมเกินนะครับท่านตัดความหวานเข้าไปนะเนี่ยใส่ไหมสิริกัญญามานะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับอะไรจ้ามาพร้อมกับเลือกตั้งครั้งหน้าขอบคุณผลโพลเหลือเกินในโพลเมื่อกี้ที่ไปสำรวจนะครับท่านผู้ชมขอบคุณผลโพลนะเนี่ยรอบเตรียมผลักดันเท้งณัฐพงษ์เท้งครับท่านเป็นอะไรวะเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมลั่นกวาดครับท่าน250เสียงนะครับท่านผู้ชมครั้งก่อนได้ยินช่อพนิกาก็270นะครับท่านผู้ชมจะ250จะ280ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมจะ370ไปเลยก็ได้ครับท่านแล้วจะได้อะไรไหมวะนั่นแหละปัญหานะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไม่มีข่าวจะลงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจก็ทวงถามเรื่องแร่แลเอิร์ธชมอนุทินสุดยอดทำหน้าที่ได้ดีในเวทีประชุมแม่ใครมาต่อว่าอนุทินของผมไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมต้องผ่านด่านไหมไปก่อนครับท่าน มาพร้อมกับไอ้นี้ใช่เฮ้ยว่ะแหมรอบที่แล้วเข้ามาแล้วทีหนึ่งมีเราไม่มีลุงนะครับท่านผู้ชมถลุงคะแนนมาได้เยอะทีเดียวครับท่านมีเราไม่มีลุงนะครับท่านผู้ชมได้หนูมาแทนรอบนี้เหรอจ๊ะมาอีกแล้วแคมเปญใหม่สิริกัญญาโผล่มาชี้แจงแคมเปญหาเสียงใหม่นะเนี่ยจากมีเราไม่มีลุงตอนนี้ไม่มีแล้วครับท่านแทบไม่มีเหลือนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นมีเราไม่มีเทานะครับท่านผู้ชมเป้าหมายกว่าสสกว่า250ที่นั่งประชาชนทั้งหลายแห่คาดเนี่ยเก้าอี้หรือเปล่า250ที่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันกว่าสส250ที่นั่งแคมเปญใหม่มีเราไม่มีเทานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วบางคนแซวครับท่านเฮ้ยแม่เฮ้ยบางอาจแซวแบบนี้ได้อย่างไรบอกว่าเฮ้ยมีเราเทาแถมให้หรือเปล่ามีเราเทาได้มาเพิ่มหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมก็บอกอย่าไปพูดแบบอย่างนั้นนะแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้เรียบร้อยแลมโบ้อีสานเรียบร้อยว่ายังไม่ได้พักคืนนะครับท่านผู้ชม ออกมาหลายทีแล้วนะเนี่ยทวงพรรครทสชรวมไทยสร้างชาติคืนจากพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยต่อไปนี้มึงห้ามเรียกกูเด็ดขาดนะเว้ยเฮ้ยว่าสุพรอัฏฐาวงศ์นะเนี่ยต้องเรียกเสกสกลอย่างเดียวก็ไม่ได้เอาไอ้โบ้มึงจะให้กูเรียกว่าอะไรวะต้องเรียกด็อกเตอร์เสกสกลนะครับท่านผู้ชมเกิดมาผมก็มานั่งนึก เฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นด็อกเตอร์แล้วยังไงต่อวะต้องเรียกด็อกเตอร์แม่กระดากปากว่ะเรียกไม่ได้แต่เขาคือด็อกเตอร์เสกสกล10ล้อชนต้องไม่ตายนะครับท่านผู้ชมเลือกหัวหน้าใหม่ <laughs> รทสชไอ้โบ้หมดหวังแล้วได้พีรพันธ์เป็นหัวหน้าเหมือนเดิมหลังจากโบ้ออกมาตีตื้นนะครับท่านขอได้ไหมว่าเฮ้ยคะแนนนะครับท่านผู้ชมคะแนนแม่งยอมนั้นนะเนี่ยขอให้เราได้ไหมเป็นอย่างไรจ๊ะ ไม่ได้พีรพันธ์ได้ไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีทำคือดีครับท่านส่วนอันนี้ต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยเฮ้ยเท้งอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยต้องรีบหน่อยอนุทินขึ้นนำแล้วคนอีสานเชียร์เป็นนายกเขาอ้างแบบนี้ครับท่าน ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างจ๊ะตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงโพนะครับท่านผู้ชมแหมชื่อมันทอทอเหมือนกันครับท่านทัวร์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะทัวร์เดือดนะครับท่านผู้ชมบอกแม่มึงเอ้ยอ่านเอ้ยเออว่ะตอนแรกผมอ่านนะครับท่านผู้ชมมันเหมือนกับมันตีขุมเหมารวมเลยนะครับท่านคนอีสานเลือกอะไรวะเนี่ยอนุทินอันดับหนึ่งพรรคประชาชนอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งนึกเอ๊ะทำไมเท้งไม่ได้อันดับหนึ่งวะอันดับหนึ่งได้อนุทินแล้วพรรคการเมืองล่ะจ้าฮอตฮิตเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมส่วนอันดับหนึ่งจริงๆยังหาตัวไม่เจอว่าใครจะเหมาะสมเป็นนายกอันดับ2อนุทินว่าเมืองครั้งก่อนเลยเว้ย อันดับหนึ่งยังหาพรรคการเมืองไม่ได้ที่เลือกตั้งวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยชนะทันทีนะครับท่านผู้ชมที่เชียงรายเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้ชนะเลยอันดับหนึ่งยังหา พรรคที่เหมาะสมคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับ2ล่ะจ๊ะไม่รู้ว่าพรรคส้มหรืออนุทินเนี่ยสลับกันเบียดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ออกมาอีกแบบหนึ่งก็ติดตามกันไปครับท่าน ก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีเราไม่มีเทาครับท่านมีเราไม่มีเทานะเนี่ยมีไหมไหมก็มีนะครับท่านผู้ชมไหมก็ออกมาชื่นชมอนุทินทำงานเอเปกอะไรประมาณนี้ก็สุดแท้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมันยังไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมกลับไปยังไม่ได้ครับท่านโดนเสียงกลด่านะเนี่ยโหยหาเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้ม็อบนะเนี่ยวีระสมความคิดเขาจะไปจัดม็อบที่หนองจานนะเนี่ยเขาไปขี่แท็กเตอร์เห็นไหมเนี่ยรถตีนตะขาบเรียกว่าอะไรไม่รู้แบ็คโฮนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ม็อบเลิกไปก่อน2วันนะครับท่านที่วีระจะไปจัดม็อบวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าไม่รู้ว่าโดนด่าจนเสียงหลงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมประชากรทั้งหลายบอกไอ้พวกม็อบทั้งหลายมึงอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนประกาศตามหาม็อบหายตอนนี้มาแล้วเป็นอะไรบ้างจ้าไม่รู้ว่าแม่เอ้ยว่ะเฮ้ยใช่แม่เขาไปที่หนองจานนะครับท่านผู้ชมม็อบครับท่านมาอีกแล้วคปทนะเนี่ย มากัน3รถเขาเขียนว่า3รถบัสนะครับท่านผู้ชมเป็นรถทัวร์แล้วก็เขียน VIP ครับท่านผมก็มานั่งนึกเฮ้ยถ้าเกิดรถทัวร์คันหนึ่งนั้นเนี่ยได้25คนหรือว่า30คนนะครับท่านผู้ชมเป็นไปได้ไหมวะนั่งอยู่คันเดียวแหละ10กว่าคนนะครับท่านผู้ชมอีก2คันล่ะจ๊ะเฮ้ยให้มันตื่นเต้นนะครับท่านแต่ก็สุดแท้แต่ไม่รู้ว่าโดนด่าจนต้องกลับมาหรือเปล่านะเนี่ย3รถบัส3รถทัวร์ครับท่าน ม็อบคปทกลับมาแล้วแล้วก็ไปเดินเนี่ยเที่ยวปราศัยอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไปให้กำลังใจทหารทวงตอนแรกให้กำลังใจทหารผมก็นึกว่าเฮ้ย ม็อบตรงข้ามกับวีระเปล่าวะวีระเขาส่งความคิดเข้าไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่าน ร่วมทวงคืนอะไรประมาณนี้ก็ <laughs> ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแม่หนักหนาสาหัสไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็หมอเป็นรองหัวหน้าพรรคหรือเปล่าวะ รองหัวหน้าพรรคเยอะนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยเนี่ยกรรมการบริหารพรรค28 คนถ้าเกิดจำไม่ผิดจากรอบที่แล้ว10กว่าคน12 13 คน มันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดไม่มียุบพรรคอะไรประมาณนี้จะโดนเยอะไปด้วยหรือเปล่านะครับท่านคนก็แห่ตั้งคำถามในขณะที่เท้งไว้เฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไอ้รัชนกออกมาโวยนะครับท่านเนี่ยเราแฉจนเราจะโดนเก็บอยู่แล้วนะเนี่ยแฉเรื่องลอตเตอรี่โควต้าตรงนั้นลอตเตอรี่ตรงนี้แฉหลายเรื่องหลายราวเป็นเสียงที่อนุทินยังไม่ได้ยินเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมรอบหน้าขอได้ไหมให้โอกาส อนุเท้งไม่ใช่ เท้งณัฐพงษ์แม่อนุเท้งมาติดในหัวได้ไงว่าชาญปัญญาวุฒิไม่ใช่ชาญวีรกุลมันจะ พอเอาสองอย่างมารวมกันมันจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม ทีแรกก็อนุทินอยู่ดีๆเว้ยเฮ้ยสักพักเป็นอนุสิทธิ์แล้วว่ะพออ่านชื่อเจออภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมมันก็คล้ายๆกันสักพักเป็นอย่างไรต่อจ้าไอเพจโกหกอะไรมาอีกแล้วอนุเท้งชาญปัญญาวุฒิเอามาอ่านไม่กี่ทีว่ะแต่มันดันติดอยู่ในหัวนะครับท่านผู้ชมก็คนละคนกันครับท่านว่ะเมื่อกี้ไฮบริดเลยเว้ย เลือกหนู ได้เท้งหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อนแต่อันนี้บอกก่อนว่ามันโพลเขาอ้างมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมข่าวสดเอามาลง โอ้ยอะไรวะ โพลสำนักหนึ่งแล้วกันครับท่านชี้ มันอ้างว่าคนอีสานแบบนี้นะ ยังหนุนพรรคประชาชนอนุทินแซงเท้งเหมาะนั่งนายกอนุทินเหมาะสมกว่าเท้ง มีทุกคนเลยว่ะคุณหญิงสุดารัตน์ก็มีเสรีพิสุทธิ์ก็มี10กว่าอันดับเนี่ยอันดับ100ละสุดแท้แต่30กว่าหาคนเหมาะสมไม่ได้อันดับ2อนุทินอันดับ3ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ใช่เรืองปัญญาวุฒิไปชาญปัญญาวุฒิละ อันดับ4เพื่อไทย อันดับ5โออภิสิทธิ์อันดับ6นี่คุณหญิงสุดารัตน์อะไรก็ว่าไปมีหลายเยอะมากโอ้ ทุกคนนักการเมืองทุกคนที่มีชื่อนะครับท่านผู้ชมมีชื่อไม่ใช่ว่าไม่มีแท้ครับท่านมีชื่อที่เราพอจะนึกได้จะต้องมีอยู่ในโพลนี้เอ้ารังสิมันโรมมีด้วยว่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องพรรคประชาชาติ โอ้รังสิมันโรมนี่นายกเปล่าวะนฤมลพินโยสินวัฒน์ก็มีพรรคกล้าทำยอมนะครับท่านผู้ชมแหมโพลแบบนี้ใครๆก็ทำได้หรือเปล่าวะเฮ้ยนั่งกันอยู่2คนอยู่ดีๆครับท่านเฮ้ยเครียดว่ะเอาไอเวนเครียดแล้วทำไงวะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยกูก็ได้โควต้ามาแล้วแต่ขาดอย่างเดียวเงินเติมไปนะครับท่านผู้ชมเงินเติมใส่ครับท่านได้ไปร่วมกับคนละครึ่งกับเขานะเนี่ยเฮ้ยขาดอย่างนี้ทำอย่างไรต่อจ๊ะขาดอย่างนี้ก็ทำโพล สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ เฮ้ยที่หนึ่งยังหาใครไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวหาได้แล้วแม่งจะชิบหายนะครับท่านผู้ชมหาได้แล้วยังไงวะหาได้แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นมาเดี๋ยวโพลมันจะไม่แม่นนะครับท่านเอ้าทำโพลให้เหมือนกับสิ่งที่อยากเป็นหน่อยหรือเปล่าก็ใส่ตัวเลขมาอันนี้สัก30กว่าอันดับหนึ่งไม่มีใครเหมาะสมยังหาเหมาะสมไม่เจออนุทินเท้ง แปลกๆว่ะ อ๋อเฮ้ยหรือว่ามีโพลนี้วะสิริกัญญาก็เลยออกมานะครับท่านผู้ชมว่ะมีไหมเนี่ยคนเขาถามนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นมีไหมตรงนี้มีไหมไหมเลยออกมานะครับท่านผู้ชม บอกอนุทิน สุดยอดผมก็นั่งนึกเอ๊ะ มาชมอนุทินเพื่อที่จะตีวัวกระทบคาดหรือเปล่าวะ จี้เปิดข้อมูลแร่ rare earth หลังจาก2บรรทัดแรกสิริกัญญาเดือดอนุทินไม่ใช่สิริกัญญาออกมาลั่นอนุทินดีมากนะครับท่านผู้ชมเท้งก็เคยบอกไว้นี่ว่าอนุทินไม่มีหน้าที่ที่จะมา บริหารนะครับท่านผู้ชมป้าเจี๊ยบล่ะจ๊ะอนุทินเป็นได้แค่ทางผ่านนะครับท่านผู้ชมทางผ่านของใครไหมไม่สนครับท่านทางผ่านของเขานะเนี่ย มาที่เราไหมก็ไม่อาจแน่ใจว่าอีเป็นผือต่อนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมหมึกเบนโตะก็มีครับท่าน เพียงแค่จิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นั่นเนี่ยขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบปลากระพงทุบก็มีนะครับท่านอันนี้ปลาเห็ดโคนทุบนะเนี่ย170 กรัม150 บาทมีอีกมากมายหลากหลายนะครับท่าน เฮ้ยพอพูดไอ้มีอีกมากมายหลากหลายนี่จะ เป็นนึกถึงม็อบสุเทพทุกทีเลยเว้ยไอ้กินมากกินหลากหลายมันหายไปไหนวะ ไม่แน่เขาอาจจะดูอยู่ก็ได้นะเว้ยเอ้ยไม่ใช่เขาอาจจะดูอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็บอกว่ามึงลืมมันไปเหอะกูพลาดไปแล้วตอนนั้นก็สแกนลิงก์ไลน์มาได้ครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนอนไม่หลับหลับไม่ค่อยสนิทนะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ดิฟอาจจะช่วยท่านได้ครับท่านช่วยทำให้ท่านนั้นหลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเป็นผลิตภัณฑ์ CBD นะครับท่านผู้ชมแบบหยดครับท่านแล้วก็มาในรูปแบบสกัดนะครับท่านผู้ชมเป็นเม็ดครับท่านอาหารเสริมนะครับท่านผู้ชมเสริมได้ครับท่าน เสริมใส่ใจห่วงใยการนอนนะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ตรงนี้ไปได้ก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน ตอนแรกผมก็นึก เอ๊ะคนละครึ่ง กับคนละครึ่งพัด มันอนุทินบอกให้ลงบอกให้รอลงคนละครึ่ง plus สักพักเนี่ยเขามาเปิดตัวแล้วโอ้ย ทำไมวะทำข่าวทุกวันนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นข่าวนี้จนมาเจอข่าวนี้ เน็ตคนละครึ่ง2568นี่ให้ใครบ้างจ่าย160 บาทได้เน็ตเร็ว40 กิกอะไร3 เดือน4 เดือนก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมก็ แม่ ไม่ได้ลงอีกแล้ว ก็เจอแต่ข่าวแบบเนี้ยเจอแต่ข่าวแบบไอ้คอปทแบบเนี้ย ข่าวดีๆไม่ค่อยมีเห็นนะครับท่านผู้ชมไอ้ข่าวม็อบเวนอะไรนี่ก็เสือกผ่านมาให้ผมเห็นอยู่เสมอเลยครับท่าน ก็กลับไปแล้วน่าจะโดนด่านะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบเวนตะไลเนี่ยมึงกลับมาก่อนหรือเปล่าข่าวเขาลือมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหลายคนก็ถามนะเนี่ยแล้วตู่จตุพรพี่ตู่ของผมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะแกก็จัดรายการอยู่ที่สตูนะครับท่านผู้ชม ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนเดิมก็ มันเหนื่อยว่ะผมก็นั่งนึกอยู่ถ้ากูอยู่เฉยๆแล้วเขาก็เชิญมาออกทีวีกูก็ต้องหาเรื่องพูดหรือเปล่าวะก็ต้องหาเรื่องพูดนะครับท่านผู้ชมหาเรื่องพูดไปถึงไหนจ๊ะถึงไหนไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ๆเขาคนนี้กลับมาแล้วนะครับท่านไอ้เหรอไอ้ไพบูลย์กลับมาก่อนว่ะไอ้โอไม่รู้อยู่หรือเปล่าโอชื่ออะไรแล้ววะชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่พลเอกประวิตรยังอยู่เสมอครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดป้ายหาเสียงรอบที่แล้วสุขภาพดีจ่าย 3,000 ใช่เปล่าวะไม่แน่ใจผมก็ไปนั่งยืนมองจำไม่ได้แล้วว่าพรรคไหนแก๊สหุงต้ม เหลือ250แต่เขาไม่ได้บอกว่าครึ่งถังหรือเปล่าประวิตรเดือดครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยต้องประหารนะเนี่ยแก๊งสแกมเมอร์เป็นอย่างไรจ๊ะ ประวิตรจี้ถ้าเป็นคนไทยต้องประหารเสนอประ เสนอประหัตประนั้นนะครับท่านผู้ชม ประวิตรเสนอประอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่าน แม่ YouTube ไม่ค่อยชอบนะครับท่านผู้ชมเนื้อหาแบบนี้ เสนอปัญหาเสนอรู้กันแล้วกันเว้ยเจ้าพ่อสแกมเมอร์ถ้าเป็นคนไทยโทษหนัก2เท่ามีประวิตรยืน โอ้ไอ้ไพบูลย์ยังอยู่เปล่าวะโอ้ไพบูลย์ยังอยู่แม่ ยังไม่ไปไหนนะครับท่านผู้ชมส่วนคุณหญิงสุดารัตน์ โอ้ยนี่มีเทาเราไม่มีหาเสียงแคมเปญพรรคส้ม ให้คะแนนผ่านนี่ครูไหมให้คะแนนผ่านโหวตมากับมือโชว์นี้ไปก่อนครับท่าน เงาสะท้อนอีกแล้ว ไหมให้คะแนนผ่านเขาออกมาว่ะเอ้ยใช่หายไปไหนวะปกรณ์วุฒิเนี่ย ประธานวิปฝ่ายค้านเปล่าวะปกรณ์วุฒิหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมปกรณ์วุฒินี่โชคดีไม่เคยรู้นามสกุลนะไม่เคยรู้นามสกุลก็ไม่เป็นไรแต่รู้ชื่อว่าปกรณ์วุฒิหายไปวิโรจน์ลัคนาอดิศรครับท่านไม่ใช่ลัคนาอดิศรเพียงเกตด้วยนะเนี่ยไม่มีพี่แขกไม่มีอดิศรเพียงเกตบนในนั้นวิโรจน์ก็หายไปเว้ย ออกมาไหมสิริกัญญาวันนี้ออกมากู้ศรัทธานะครับท่านผู้ชม หลังจากตอนนี้ รังสิมันต์โรมกับไอ้นี่เขาตีกันจอมพลังเปล่าวะ ไม่รู้ว่าตีใครวะแต่ก็โยงไป มันคือวัตถุดิบประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่กล้าโยงตรงๆหรือเปล่าไม่รู้ส่วนไอ้โบ้นี่ก็พลาดหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยโบ้มึงอยากจะเป็นไหมวะเนี่ยตำแหน่งในรัฐบาลอนุทินหรือเปล่าบอกไม่ใช่เนี่ยทำงานการเมืองในรัฐบาลอนุทินหรือเปล่า หรือไม่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามีคนไปถามหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับท่าน อยากเป็นสิวะตอนนี้กูเป็นบอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยกนออยู่เป็นอย่างไรต่อเฮ้ยมึงลาออกสิเชื่อกูเนี่ยเขามาชวนใครชวนวะเนี่ย ประมาณนั้น อนุทินรู้ยังวะแลมโบ้ก็ลาออกจากบอร์ดเป็นที่เรียบร้อย3 สัปดาห์ผ่านไปครับท่านใกล้จะเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยยังเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมแลมโบ้โดนหลอกต้มหรือเปล่า หลังจากลาออกบอร์ดอะไรของมันสักอย่างเนี่ย เพื่อมาเตรียมรับตำแหน่งการเมืองรัฐบาลอนุทินชาวบ้านบางส่วนคาดนะครับท่านถ้าเกิดผมทำโพลผมก็จะใช้ชาวบ้านบางส่วนเดือดโหวตอนุทินอันดับ2หลังจากที่1ยังหาไม่ได้เท้ง อันดับรองจากอนุทินแล้วก็พรรคประชาชนก็สลับกันไปนะครับท่านผู้ชมทางด้านพรรคก็มาเหนือใครอนุทินก็รองลงมา ผมจะใช้คำว่าชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเมื่อใช้คำว่าเนี่ยคนอีสานเนี่ยมึง 2,000 คนเนี่ย โอ้ยหนักลำบากว่ะ 2,000 คนเนี่ยคนอีสาน ไปเหมา เขารวมซะแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เป็นผืนต่อครับท่านท่ามกลางคุณเซนก็ ฉุนจัด เนี่ยไทยทำไมไม่ยอมเปิดด่าน แม่ถ้าเป็นนายกตอนนี้ก็ศึกหนักหรือเปล่าว่าเปิดเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเปิดก็โดนเนี่ยไอ้ม็อบคปทไปประจำการแล้วนะครับท่านผู้ชม3รถบัสทำไมต้อง3รถบัสวะดูท่าทางพวกมึงเนี่ยไม่น่าจะถึงหรือเปล่าคุณก็บอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่น่าอาจจะมีอยู่คันครึ่งนะครับท่านผู้ชมอีกคันนึงก็ขับไป เสริมบารมีนะครับท่านเฮ้ยคันเดียวไม่เหมาะว่ะยังไงวะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยสิวะคนก็เดินเดินอยู่ยังไม่ทันหันเลยเฮียผ่านไปแล้วสัก3คันนะเว้ยเฮ้ยทิ้งระยะสักหน่อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ใช่พูดถึงไอ้รักชนกก็ลืมกันเอ้ยไม่ใช่กัน วันชื่อก็คล้ายๆกันนะครับท่านก็คล้ายกันจริงว่ะเพราะชื่อวันอยู่บำรุงก็เจอพอดีเลยเนี่ยยอมรับเป็นรองทุกประตูฝากตัวรับใช้ชาวบางบอน ฝากตัวรับใช้ชาวบางบอนไม่รู้เอามาจากเพลงมือปืนที่ไอ้ไปร้องรายการสรยุทธ์ฝากตัวรับใช้นายแล้ววันเอามาเปลี่ยนเป็นฝากตัวรับใช้บางบอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ พิธีกรก็ถามไปออกรายการไทยรัฐทอล์กเขาได้เนี่ยเพราะเข้าถึงพื้นที่ด้วยการขี่จักรยานเหรอโซเชียลเขาว่ามาแบบนี้คุณวันว่าอย่างไรวันบอกโอ้ย ผมว่าน้องเขาไม่ต้องขี่จักรยานหรอก หาเสียงแบบอื่นเขาก็ชนะ เขาเลือกคุณพิธาเอาแล้วเว้ยเฮ้ย แม่ก็เป็นกระแสนะครับท่านผู้ชมแต่วันเขาไม่เคยไหมวะ ในสภาไม่รู้เคยยกมือเปล่าวะแต่ตอนนี้ไอ้มันตีตื้นขึ้นมาเนี่ยพี่วันเฮ้ยอย่าที่มันเป็นอะไรวะเนี่ยอย่าทำเป็นเงียบนิ่งไปต่อจักรยานไม่ใช่ไม่เกี่ยว ยังไม่มีก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เจอพอดียุติการชุมนุมม็อบก็ไปโผล่แล้วที่ไหนหนองจานนะครับท่านผู้ชมนำโดยนั่นแหละ มันได้เหมาะกับการใส่สูทเลยนะครับท่านพิชิต เปล่าวะไม่รู้ชื่ออะไรแล้ววะ ก็เหมาะสมดี ดีแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เกินไปแล้วครับท่านส่วน อนุทินก็ปลื้มเลยนะครับท่านผู้ชมแหมกลัวอารมณ์เสียมาหลายวันแล้วเนี่ยวันก่อนเมียกูก็ไปบอกนักข่าวเนี่ยจดชื่อไว้ สะอึกจดชื่อไว้แล้วจดชื่อไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม ทำกูโดนขุดไปซะด้วยเลย ไหมก็ออกมาชมว่าเฮ้ยกูจะพอชื่นใจได้หน่อยเอ้าออกมาชมทำไมวะเดี๋ยวครั้งหน้ามาแล้วครับท่านแดดเปี้ยงเที่ยงตรงเอ้าเฮ้ยไปจับมือกันอีกแล้วนะเนี่ยจับมือกันได้อย่างไรเฮ้ยรอบก่อนยังซัดเขาอยู่เลยไม่ใช่เหรอหลังจากโหวตเข้ามาเป็นนายกแล้วไม่ใช่นะครับเนี่ยเราโหวต เราออกมาเห็นด้วยเนี่ยอนุทินเก่งสุดยอดนะครับท่านผู้ชมที่สุดของใหม่ครับท่านก็ไม่รู้จะทำผือดีนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพหาก ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม